Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that, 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 that. Boom, boom, boom. Gotta get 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 that. Boom, boom, boom. That boom, boom, boom. That boom, boom, boom. Boom, boom.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TZG ที เอ็น ไอ แซ่บ Girl นะฮะกับผมป๊อกทิติพงศ์ดำเนินรายการครับผม วันนี้นะครับมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะฮะมาสัมภาษณ์กับเรา รุ่นพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อ BUZZUM อยู่ PE ปีสามครับ
โอ้พี่หลายคนอยากรู้มากเลยพี่ BUZZUM แปลว่าอะไรตอบมาหน่อย
จริงๆแล้วชื่อบาสแต่ว่าชอบโดนซ้ำไง
ชอบโดนซ้ำ
เออก็เลยแบบตั้งชื่อว่า BUZZUM
อ๋อครับผมเออพี่มาเรียน ที เอ็น ไอ ได้ยังไงครับ
ได้ไงสอบไงสอบ
อ้าว สอบเข้ามา
ใช่สอบเข้ามา
แค่นั้นไม่มีอยากมาเรียนอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่อยากมาเรียนไม่ติดที่อื่นก็เลย
ก็คือเอาที่นี่อะไรวะ
ทางเลือกเดียวและอะไรอย่างเงี้ย
เอาที่นี่เลยวะ
ใช่
พี่เป็นคนชอบเล่นกีฬาไหมฮะ
เล่นกีฬากีฬาไม่เล่นอ่ะไม่ชอบ
ไม่ชอบแต่ชื่อเนี้ยมันมีมาได้ยังไงอ่ะ
กีฬา อะไรว่า
พงร้อยสิบพงร้อยสิบเนี่ยมันได้มาจากไหน
อ๋อ <laughs>
มันเหมือนฉายานักมวยนะ
ใช่ใช่เหมือนแสดงมวยใช่ไหม
ไอ้พงศักดิ์เล็ก
มันเป็นความกวนตีนของเพื่อนคือชื่อจริงชื่อธนัทพงษ์ไงมันก็เลยเหมือนกับว่าเห็นพี่ตัวใหญ่ๆใช่ไหมมันก็เลยแบบว่าตั้งแบบ พงร้อยสิบสอทีเอ็นไออะไรประมาณนี้ร้อยสิบคือน้ำหนักตัว
แล้วส่วนตัวนี่พี่ต่อยมวยเก่งปะ
ไม่ต่อยต่อยทำไมไม่ต่อยสิผู้ชายต่อยมวยต่อยเขาทำไมล่ะ
ได้แล้วใครจะมาซ้ำเรา
เออนั่นแหละสิถ้าไปต่อยเขาก็ไม่ซ้ำเราสิใช่ไหมก็ไม่ต้องต่อย
ถ้าพี่เป็นผู้หญิงได้หนึ่งวันเนี่ย พี่จะทำอะไรบ้าง อยากทำอะไร อะไรก็ได้
อุ้ย วันเดียวเองเหรอ
วันเดียวก็
ก็คงใส่อ่ะใส่ยับเลยล่ะ ไม่ได้
พี่ขยายความคำนี้
โอ้ยต้องขยายความด้วยเหรอเออเนาะเข้าใจนะโอเคโอเค
ใส่ ใส่ยับเลยโอ้ขนาดนี้ แรงนิดนึงนะพี่
ได้ไม่ได้รับได้
พี่เป็นตุ๊ดสไตล์ไหน
เป็นตุ๊ดสไตล์ไหน
หลาย
คำว่าสไตล์หมายถึงว่ายังไงอ่ะสไตล์แบบ ลักษณะ
เกาหลี ตุ๊ดสไตล์เกาหลี
อย่างนั้นเหรอ
เขมร ไม่
ไทยไงก็เราเป็นคนไทยใช่ไหม
เราเป็นสไตล์แบบน่ารักน่ารักทั่วไป
ใช่อ่าตามหน้าเลยหน้าน่ารักน่ารักใสๆ
อ๋อ ตามหน้าเลย ถ้าพี่ศัลยกรรม พี่จะทำส่วนไหนบ้าง
ทั้งตัว อ่ะถูกไหมล่ะเราทำศัลยกรรมเราก็ต้องทำจุดบกพร่องตัวเองใช่ไหมแล้วมันมีอะไรที่มันไม่บกพร่องบ้างอ่ะทุกตรงที่ไม่แต่พี่ทำจริงๆทำจมูกแหละ
โอ้ อ๋อจมูก
อยากทำจมูกก่อนจมูก
สเปคสเปคดีกว่าสเปคผู้ชายผู้ชายสเปคผู้ชายชอบแบบไหน
เป็นผู้ชายใช่ไหม คอนเซ็ปต์เลยใช่ไหม
ครับผม
หล่อขาวตี๋เกาหลีดัดฟัน สุดๆแล้ว
ถ้าพี่ได้ออกเดทกับหนุ่มหล่อของทีมไอเนี่ย พี่อยากออกเดทกับใคร
คนเดียวเลยตอนนี้น้องโป้ง สุดๆแล้วคนเนี้ยตรงทุกอย่างทุกอย่างเลยใช่
คนนี้ ทุกอย่างเลย รอ
ขาวตี
เกา ตีเกาหลีดัดฟัน
เกาหลีไม่ดัดฟันไม่เป็นไร
ไม่ดัดฟันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
พี่ครับพี่คิดว่าส่วนไหนที่พี่เซ็กซี่ที่สุดในร่างกายของพี่
ถ้าให้เซ็กซี่ที่สุดก็คงจะเป็นเริ่มไม่ถูกหรอกเพราะแบบเป็นคนเซ็กซี่อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
มีท่าไหมพี่เซ็กซี่ท่าหนึ่ง
โอ้โหทำไม่ค่อยเป็นคนเรียบร้อยไง ลุกมันดูเองอะไรอย่างงี้
ให้พี่BUZZUMเนี่ย ฝากถามคำถามอยากอยากถามคำถามอยากรู้เรื่องอะไรกับสาวแซ่บในทีไหนสักคนหนึ่งดีกว่า
ฝากคำถามเหรอเพิ่งนึกออก
ครับ
น้องฟอย
น้องฟอยปีหนึ่ง
ใช่คือแบบว่าเห็นใน Facebook เขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าแบบว่าสักกลางหลังอะไรประมาณนี้เออแบบผู้หญิงสักก็ลุกแรงๆใช่ปะ
อ๋อ ใช่ครับอยากรู้นะ
ในอินสตาแกรมก็มีโพสต์รูปแบบว่าเอ้ยสะดือขาดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็เลยอยากรู้ว่าแบบเออว่าเขาแซ่บจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อ๋อครับได้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
อ่า
ให้พี่ฝากฝากหน่อยให้พี่เชิญชวนทีชาวทีไอมาดูเว็บเว็บเพจเราหน่อย
ถ้าอยากรู้ว่าใน ที เอ็น ไอ ของเรา สาวคนไหนแซ่บที่สุด จะเป็นสาวที่คุณคิดหรือเปล่า
ครับ
ลองเข้ามาที่แฟนเพจได้
ที เอ็น ไอ
T ที เอ็น ไอ
แซ่บเกิร์ล
แซ่บเกิร์ลถูกต้อง
ครับขอสามคำให้กับสาวๆ ที เอ็น ไอ หน่อยครับ
เธอแซ่บมาก
อืมโอเคขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าแล้วมุกของกั๊กนะครับ อ่ะดาววันนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
จริงดิ
จริงเมื่อก่อน
อ่า
เพื่อนผมเออไอ้น้ำหนักเนี่ยแปดสิบโล
ทำไมถึงแปดสิบโล
ก็เป็นคนอ้วนไงแล้วทีนี้
อ้วน
ตอนนี้ลดเหลือหกสิบโลแล้วภายในเดือนเดียวเอง
ทำไม เพราะอะไร
วันวันไม่ทำอะไรกินโดนัทอย่างเดียวแค่กินโดนัทอ่ะหนึ่งเดือนลดไปได้ยี่สิบโล
โอ้พระเจ้า ยี่สิบโล
ครับผม
เขาไปทำยังไง
อ๋อกินแต่รูตรงกลางมันอ่ะ
อ่ะแต่มันคลิปโป๊ะ นี้ช่วงเมื่อกี้คุณกัตถามผมไปแล้วคราวนี้ผมขอถามคุณกัตบ้าง
อ่ะว่ามาเลยครับ
กุ้งอะไรน่ารักที่สุด
กุ้งเต้น
ไม่ใช่
อ่ากุ้งฝอย
ทำไมใช่
อ่างั้นยอม
ยอมเฉลยนะ
ครับผม